ความสวยผมให้แค่กลางๆแต่ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยผมให้ 100% เกรด A 10 กะโหลก สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์1999ครับผม วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับนะก็วันนี้อยู่กับ Toyota Camry นะฮะ ตัว 2.0G นะครับแล้วก็เป็นปี 2007 ด้วยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะผมรู้สึกว่าอาจจะ เหมาะกับยุคนี้เพราะว่าราคาเนี่ย ราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็เป็นรถที่สามารถใช้ได้หลายอย่างนะฮะ รถที่ใช้ออกงานได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเน้นประจำคือไปต่างจังหวัดได้นะครับ เข้าเมืองก็ได้บ้างนะฮะได้บ้างนี่หมายถึงว่าถ้าคนขับรถคล่องๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยรถไซส์ขนาดนี้ควรขับยังไงควรเข้าจอดยังไงสำหรับมือใหม่อาจจะต้องระวังบ้างนะครับเข้าเมืองรถติดๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่วงนี้ รถก็อาจจะไม่ติดเพราะว่าเหตุการณ์อย่างที่เรา รู้อยู่นะครับเหตุการณ์อย่างที่เรารู้อยู่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับไฟหน้าอันนี้นะครับ ใสกิ้งครับเราขัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีกระจังหน้าเนี่ยครับไม่มีแตกหักนะฮะซี่ต่างๆอยู่ครบโลโก้อยู่ครบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะไฟหน้าใสดูใหม่ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับไฟสปอตไลท์นะครับใส นะครับ ไอ้ที่ดำๆต่างๆเนี่ยไม่หักเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันใสนะฮะใส แล้วก็ขอโทษนะครับกันชนหน้าเนี่ย ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะตั้งให้ใหม่นะฮะอันนี้รถคันนี้เราเก็บสีมา รถไม่ได้ชนหนักครับแต่ว่า รถสีไม่สวยนะฮะ มีร่องรอยขนแมวเยอะเกินไปนะครับก็เลยต้องเก็บให้เพราะไม่อยากให้คุณไปลำบากเก็บกันเองนะฮะแล้วก็ รถอายุขนาดนี้ ผมคิดว่า อาจจะต้องไม่ต้องแคร์เรื่องสีเท่าไหร่หรอกว่ามันจะสีเดิมหรือไม่เดิมแต่คันนี้อันนี้มีจุดหนึ่งนะฮะที่เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้มีช่องไม่ค่อยสวยเดี๋ยวจะถอดมาใส่ให้ใหม่นะครับ นะแล้วก็สัน ตรงนี้คมกริบกันเลยทีเดียวนะฮะสันตรงนี้คมกริบแล้วก็ ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่เต็นท์ผมได้มาลูบรถผมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเขาเรียกไงอ่ะ มันลื่นๆเพราะว่าก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยน้องโตกับน้องเด็กใหม่อะครับน้องป๋อครับเขาลงเงาขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคคิ้วอะไรก็ยังอยู่ครบสันก็ยังอยู่ครบดูดีหมดนะฮะ แล้วก็ประตูเนี่ยโครเมียมเนี่ยมือจับประตูไม่หักเลยสักอันเดียวนะครับ โอเคต่อมาก็ไฟท้ายนะฮะไม่แตกหักโลโก้อยู่ครบ ไฟ ตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ สันตรงนี้ต่างๆโลโก้นี่ไม่มีรอยขาดเลยนะฮะ แล้วก็ไฟท้ายฝั่งนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับไฟตรงนี้ไม่มีแตกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ผมใส่ให้เสมอแล้วครับผม ใส่ให้ดูไม่น่าเกลียดแล้วฮะ ตรงนี้ก็ อันนี้ มาตอนซื้อมาเนี่ยมันไม่ค่อยเสมอกันช่องไฟนะครับตอนนี้เราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สันตรงนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะของเขา นะสวยมากครับรถคันนี้มาลูบเลยมันเงามากมันสะอาดนะฮะ แล้วก็กระจกเนี่ย ไม่ต้องไปขัดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะกระจก ไม่มันจะเคยเห็นนะเวลาเช็ดไปจะเจอคราบน้ำเหมือนคราบน้ำแบบ ไม่สะอาดติดอยู่อ่ะแล้วพอคุณเช็ด พอปล่อยให้แห้งมันก็ไม่ออกนะฮะมันเกิดจากการที่ อาจจะฝนตกไม่ได้เช็ด หรือว่า ฝนตกไม่ได้ล้างนะฮะปล่อยทิ้งไว้ค่อยมาล้างอีกหลายๆวันนะฮะหรือการไม่ได้ล้างรถหลายๆวัน นะครับมีคราบสกปรกไม่ยอมเช็ดนะฮะนานๆไปก็จะติดก็ต้องใช้เครื่องขัด เอาบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ไม่มีเลยไม่ต้องทำอะไรเลย มือจับประตูอยู่ครบนะฮะฝั่งนี้ ทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับ แล้วก็กระจกใช้ได้หมดนะกระจกข้างใช้ได้หมดรถคันนี้พร้อมใช้งานสำหรับใครที่เน้นบอกว่าเฮ้ย ผมอยากจะขอไปใช้งานว่ะ ก็มาเอาไปเลยนะฮะ ยิ่งคนไหนที่ยิ่งใช้เน้นใช้งานเนี่ยเรายินดี นะครับยินดีที่จะดูแล คุณเลยล่ะว่าเฮ้ย ขั้นตอนการดูแลรถเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนจัดไฟแนนซ์เป็นอย่างนี้ แล้วใครที่ อยากรู้ว่าเฮ้ยเอกสารเป็นยังไงเนี่ยถามได้หมดเลยนะ ต่อให้เอกสารยิบย่อยอะไรคุณไม่รู้คุณก็ถามมาได้หมดเลย นะครับโอเคไปดูข้างในกันต่อ แผงประตูเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้แต่ว่า คุณเห็นตรงที่คุณจับอะที่จับประตูตรงเนี้ย มันเกิดจากการใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำสีให้ใหม่ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะเขาอาจจะจับจนทำให้เหงื่อเขาไปกัดสีไอ้ตรงจับข้างๆอ่ะ แต่ว่าตรงเปิดปิดประตูตรงโครเมียมอ่ะโอ้โหสะอาดมากนะฮะ โดยรวมเนี่ยลายไม้ แล้วก็ หนังแล้วก็พลาสติกแล้วก็ลำโพงเนี่ยยังอยู่จุดด้อยของแผงประตูตรงนี้จะอยู่ที่จับประตูด้านนี้อย่างเดียว นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยใหม่มากนะครับ เบาะใหม่สะอาดมากนะครับ ไม่มีขาดนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยลายไม้นะฮะ สวยมากเลยนะครับจะมีตำหนิแค่จุดนี้จุดเดียวที่ถลอกนะครับ มัลติฟังก์ชันอะไรเนี่ยอยู่ครบนะแทบจะไม่มีรอยเท่าไหร่เลย นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคดีเยี่ยมนะครับแต่ผมมีเรื่องอยากจะบอกไว้เฮ้ย ก็คือคอนโซลหน้านะฮะ คันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกิดจากการใช้งานนะฮะ แล้วก็ผมลองลูบๆคลำๆดูเนี่ยมันเริ่มจะเหี่ยวย่น มันเริ่มจะแบบว่าหมดสภาพแล้วนะฮะ สำหรับแคมรี่เนี่ยผมเห็นมาเยอะนะครับ ที่สภาพแบบนี้แต่ว่าที่ซื้อเข้ามาเนี่ย คันนี้แทบจะเป็นคันแรกๆเลยนะที่สภาพไม่ค่อยดีอย่างนี้นะฮะอย่างเช่นรอยอย่างเงี้ยขอโทษนะที่ผมต้องให้ดูเผื่อคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณอาจจะไม่โอเคหรือไปเจอรถคันไหนที่สวยกว่าคุณก็เอาไปแต่คุณก็ดูราคาเทียบดูแล้วกันนะคะ ก็เนี่ยมันแตกเยอะเหมือนกันนะฮะคอนโซลหน้าแต่ว่าช่องแอร์เนี่ยอยู่ครบไม่มีแตกหักเลยทั้ง4ช่อง นะครับไม่มีแตกหักเลยทั้ง4ช่องนะครับแล้วก็วิทยุเนี่ย ใช้ได้เลยนะปุ่มครบใช้ได้หมดทุกอย่างลายไม้ตรงนี้ใช้ได้หมดนะครับที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้มีนะครับ ตรงนี้ก็ ข้างในสะอาดมากนะครับนะแล้วก็ ปกตินะฮะฝาตรงนี้ยังอยู่นะทุกคน คันนี้เบาะไฟฟ้าเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยคันนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับก็คือ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย โอเคใช้ได้เลยชิ้นใหญ่ๆเนี่ยดูสะอาดดูใหม่ไม่มีตำหนินะครับ แล้วก็มาคันนี้มีแอร์หลัง นะครับเบาะข้างหลังนี่ เอี่ยมเหมือนไม่มีคนมานั่งเลยนะครับเอี่ยมมากนะฮะ ตรงนี้ไม่มีแตกหักนะครับไม่มีแตกหักเลยตรงนี้ อยู่ครบข้างหลังนี่ก็ฝาเดิมเนี่ยฝาอย่างเงี้ยของเขายังอยู่ ของเดิมของเขายังอยู่นะฮะ โอเคนะ แล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้แอร์เย็นปกติเลยคันนี้ พิเศษสุดๆโอ้โหตรงนี้คือไม่ห้อยแทบจะไม่เคยมีใครแหย่อะไรเข้าไปในนี้เลยนะ ตรงนี้ดีที่สุดแผงประตูนะฮะ มีถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมบอกไม่ค่อยดีอันแรกแต่อันหลังเนี่ยใช้ได้ตรงนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้หมดเลยแผงตรงนี้ดี นะ ไปดูด้านหลังกันบ้าง ใครอยากจะติดกล้องหลังก็ เรามีกล้องให้แล้วนะเหลือแค่จอไปติดเอาเองโอเคข้างหลังนะครับข้างหลังสภาพเอี่ยมเลยนะ ไม่มีขาดเลยนะครับตรงนี้ ก็ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะฮะก็ประมาณ ตีไป 87% แล้วกันนะฮะตรงนี้ นะครับแล้วก็ ที่วางของตรงนี้ยังอยู่ยางอะไหล่ ด้านล่าง ยางอะไหล่มีให้นะฮะ แล้วก็แม่แรงมีให้นะครับถึงไม่มีเดี๋ยวผมหาให้เองนะก่อนคุณจะออกจากเต็นท์ไป นะครับ แผงประตูนะใช้ได้แต่ว่าก็มีตรงนี้จุดบอดของเขานะฮะ ก็คือที่เขี่ยบุหรี่นี่แหละที่มีถลอกตรงนี้นอกนั้นก็ใช้ได้ นะครับ เบาะด้านนี้สะอาด ไฟเปิดติดได้หมดเลยนะครับ ที่จับตรงนี้ยังอยู่นะอยู่ครบเลยนะครับทั้ง3ด้านเนี่ย แล้วสำหรับใครที่อยากปรับเบาะด้วยตัวเองก็อยู่ตรงนี้ ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใครได้ลองขับคันนี้คุณจะติดใจเพราะว่า ขับดีมากแล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบขับรถเร็วเนี่ย คันนี้จะตอบโจทย์คุณมากเพราะว่าผมแค่เหยียบไปนิดนึงเนี่ย พุ่งเลยนะครับ พุ่งเลยคันนี้สำหรับใครที่ชอบขับรถเร็ว ถือว่าใช้ได้ทำเวลาได้แต่ถ้าจะไปลงสนามแข่งเนี่ยอันนั้นมันคนละเรื่องคุณก็ต้องใช้รถอีกแบบนึงแต่ถ้าพูดถึงการทำเวลาคันนี้ใช้ได้เลย นะครับโอเคเรามาดูด้านนี้กันต่อด้านนี้ เยี่ยมไปเลยครับแผงประตูด้านนี้เรียบร้อยดี นะครับไม่ค่อยมีสีถลอกเท่าไหร่ลายไม้ครบลำโพงไม่แตกตรงนี้สภาพใหม่หนังไม่ขาดนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าก็ สภาพดีไม่ขาดนะฮะใช้ได้นะครับ ปรับไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกตรงที่ผมบอกว่าคอนโซลหน้าเนี่ย ที่ไม่ค่อยดีก็คือตรงนี้นะ ก็ ตรงนี้ใช้ได้นะ ไฟติดทั้งสองด้าน ไฟติดหมดที่ใส่แว่นนะครับ ก็โอเค ระบบไฟใช้ได้หมดช่วงล่างดีเครื่องดีรถพร้อมใช้งานสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานเนี่ย คันนี้ใช้ได้เลย นะเดี๋ยวเราจะให้ดูห้องเครื่อง นี่คือสภาพห้องเครื่องของ Toyota Camry นะ VVTi 16 วาล์วเครื่อง 2,000 นะครับ โอเคนะคันนี้ใช้ได้เลย นะครับ ก็ถ้าพูดตรงๆว่ารถคันนี้เป็นไงบ้างความสวยผมให้แค่กลางๆแต่ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยผมให้ 100% เกรด A 10 กะโหลกนะครับราคาคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ราคาคันนี้อยู่ที่ 287,000 บาท นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผมจะยื่นจัดให้เต็มไปเลยสำหรับคันนี้นะครับผ่อนประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาท60 งวด 72 งวดหรือใครไม่ไหวจริงๆอยากได้84 งวดมาคุยกัน นะฮะค่าจัดไฟแนนซ์ผมออกให้เองค่าโอนผมออกให้ค่าดำเนินการออกให้บริการหลังการขายไม่มีวันหมดอายุนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาลองขับกันได้นะฮะคือคุณมาลองขับก่อนแล้วกันแล้วก็มาดูรถก่อนว่าชอบไหมนะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ผมบอกเลยว่าถ้าขับก็คือคุณติดใจแน่นอนภายในเดี๋ยวผมจะดูแลให้ในจุดที่ผมสามารถดูแลได้ตรงไหนที่ผมไม่สามารถดูแลให้ได้ผมก็จะบอกคุณตรงๆเลยแล้วกันนะครับก็ใครสนใจก็มาโทรหาพี่พันธ์แล้วกัน 081-519-8985 นะฮะพี่พันธ์เบอร์ครับ 081-314-2568 คุณอมรรัตน์มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ นะครับแล้วก็ Line ID ครับ @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้เนี่ย มันอาจจะดูใหญ่ดูหรูในความรู้สึกผมด้วยในความรู้สึกหลายๆคนด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ราคาเนี่ยก็ผมว่าจับต้องได้นะ กับสภาพ กับอะไรต่างๆที่ผม ได้เซตให้เนี่ยถ้าคุณมองว่าคุณเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่า แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยผมอยากได้รถเนี้ยเพื่อเอาไปเก็บ เพื่อเอาไปแบบว่า ไปเก็บรักษาต้องการรถที่เดิม คล้ายๆสภาพรถป้ายแดงเนี่ย คันนี้ผมบอกตรงมันไม่ตอบโจทย์คุณเลยนะครับแต่ถ้าคุณได้เอาไปใช้งานจริงๆได้ไปทำเงินเงี้ยผมให้ 100% เลย อย่าคิดว่าจะเอาไปเก็บ เอาไปใช้งานให้มันพังจนต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคุ้มนะฮะหรือต้องการคันที่2ไว้ทำเงินเนี่ย คันนี้แหละ เอาไปได้เลยนะครับประมาณนี้แหละที่อยากจะบอกนะ เดี๋ยวเจอกันเว้ยทุกคนสวัสดีครับ